อย่าเลย อย่าบอกให้อะไรเลือกใครเลย
Inflated.
ใครอย่าฟักเลย ไม่รู้เลยว่าจะเลือกใคร ใครอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนส่ง skill ไป
Whiz bang. Expelliarmus.
Isn't what the book said.
Expelliarmus.
That's not how you play
ซิกแซกเหรอจ๊ะ
chess.
ซิกแซก ไป ไปคู่กันเลยละ กัน
All right, everyone. We're in this together.
อ้าว เปลี่ยง เดินสิจ๊ะ รู้สึกได้ว่าเราได้ห่างหายจากคอนเทนต์ Duo ไปตั้งนานแล้ว คราวนี้ก็ได้เวลาหยิบเอาคอนเทนต์การเล่น Duo มาเล่นบ้าง รู้สึกเล่นแต่โซโล่ สู้คนเดียวเราว่ามันไม่พอ เราต้องเอาคนอื่นมาสู้ชีวิตด้วย อย่าพึ่งโวยวายกันก่อน เราไม่ใช่ว่าจะเอา deck วงล้อมาเล่นใน Duo ยกเว้นว่าเขาจะขอ เราไม่ใช่ว่าจะเล่น deck ที่แบบเป็นไปไม่ได้เลยมาเล่นใน Duo มันเป็น deck ที่เล่นได้ เออ เราไม่ได้ให้สู้ชีวิตขนาดนั้น เปิดประเดิมคลิปแรกกับการ <laughs> กลับมาของซีรีส์ Duo นั่นก็คือ เฮอร์ไมโอนี่อาวาดา กับ <laughs> เปิดตัวมันก็ต้องมีอะไรหน่อยปะ ก็อวดาไปเลยละกัน ซึ่งหน้าตาเด็กที่เราจะมาเล่น <laughs> ในวันนี้ก็ตามที่เห็นอยู่นะตรงนี้เลย เราจะเอาเฮอจิ๋วมาเล่นในช่วงต้นเกม มันอาจจะดูไม่ใช่อวดาจ๋าขนาดนั้น มันเป็นเขาเรียกว่าอวดาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็คอนเซปต์อีกอย่างที่เราจะเล่นใน deck นี้ก็คือเล็งแค่คนคนเดียว ให้เขาตายไปเลยสองรอบ อ่า จะเป็นประมาณนี้ ถ้าแบบใครที่แบบคนหนึ่งที่รู้สึกว่าอยู่ดีๆมาโดน damage แบบ over แล้วแบบเลือดหายไปเยอะมากแต่อีกฝั่งหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งของทีมนั้นอะยังเลือดเยอะอยู่ เราจะเล็งเขาเลย ตายปุ๊บเกิดยิงยิงยิง ส่วนจะได้เก็บสี่ stack ไหม ไม่รู้ มันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆจะเล่นแต่อวดาหลับตาหลับตาอวดาไม่ เรามีเอ็กซัมซัมปราเรามีคอนฟิงโก เอามาเล่นแบบปกติธรรมดาได้อยู่ เออ มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น พร้อมจะรับความสนุกสนาน <laughs> แล้วก็ต้องบอกก่อน ขอโทษทุกๆคนล่วงหน้า ถ้าทำอะไรผิดพลาดลงไปหรือที่เอาเด็คนี้มาเล่นด้วยก็ตาม ขอโทษล่วงหน้าด้วยนะ แต่จะทำให้ดีที่สุดจะไม่ถ่วงอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ไป เอาจริงๆ แค่คิด ว้าว <laughs> แล้วก็เจอกับผู้ที่แข็งแกร่งกันเลยทีเดียวในเกมแรก เออ มันต้องอย่างงี้ คือถามว่าทำไมถึงหยิบอวดา เพราะมันเป็น Diamond อยู่ เดี๋ยวพอขึ้น จี เอ็ม แล้วมันมันจะยากกว่านี้ เพราะงั้น Diamond ยังเป็นช่วงที่ยังทดลองอะไรแปลกๆได้อยู่ มันก็ไม่เชิงแปลกปะ อู้ฝาแฝดเบรทริก
Sectum Sempra.
เดินหน่อยสิ
Tego Diabolica. Cornish Pixie Charm. Glacius. Oppugno.
All right, everyone. We're in this together now.
Bewitched Snowball. Sectum Sempra.
Sorry, mate. I'm done for.
อะ
Standard Book of Spells. Confringo.
Yeah
Stupefy. Stupefy. Phoenix.
Yeah
Incendio. Expulso.
โหนี่ก็เดินอย่างเดียวเลย
Don't even bother. Bewitched Snowball. Bomb. Cornish Pixie.
ไม่ตาย มันต้องใช้อวดาแล้วอะ
Thunderbird.
แต่ไม่มีการ์ดกอล์ฟไม่มีการ์ดกอล์ฟแต่มันเป็น โอ้โหจริงปะเนี่ย
Confringo. Stupefy.
มันเป็นการ์ดกอล์ฟก็จริงแต่ทำไมมันเป็นแบบนั้นนะ
Glacius. Norwegian Ridgeback.
โอ้ยจะ crazy
Atmosphere Charm. Theodotum Locomotor.
จะ crazy
Sectum Sempra.
เอาล่ะทำไมเมื่อกี้
Nebulous.
การ์ดโดนบิดไป
Oppugno.
เอาว่ะเขาก็ เอาวาดาเหมือนกันว่ะเขาก็เอาวาดาเหมือนกันว่ะ
Just another exam.
Protego Diabolica.
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
Bombastic Bomb.
โอเค
Brilliant! Just another exam.
สวยจ้า
Cornish Pixie.
สี่ stack จ้า
Confringo. Standard Book of Spells.
มา ทีนี้เราจะเล็งคนนี้
Fulso.
Oh, this isn't what the book said.
ที่ที่ จริงเราเราต้องเราต้อง burn อีกคนหนึ่งเราจะเรา
Thunderbird.
เฮ้ยนี่เป็นผู้ใช้อวดาเหมือนกัน ปะ
Oh, this isn't what the book said.
Sectum Sempra.
เราต้องเล็งคนเลือดเยอะสิเออไม่ใช่เล็งคนเลือดน้อย
For all who fight against evil.
Nimbus two thousand.
อ่ะโอเคเดี๋ยวมันจะลดรอหกรอหกรอหกรอ
Oppugno. Bewitched Snow Sectum Sempra. Whizbang.
วะ เนี่ยรอรอได้อันนี้เราได้เราอันนี้เราเชื่อว่าเพื่อนเพื่อนรอได้รอได้รอได้
Atmosphere charm.
รอได้รอได้
Totem Locomotive.
รอได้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 
All right, everyone. We're in this together now.
ลดไปก่อนเลยลดไปก่อนเลย
Ringo.
พุ่งใส่ใคร
Fantastic bomb.
พุ่งใส่ใคร
Inflator.
That's not how you play Wizard's Chess.
โดดนั่นน่ะ
All right, everyone.
Sectum Sempra.
ชิงฉับ
Together now.
อะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงโดนล่ะ อยู่ดีๆก็มีอวดากันเยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวนะปกติเราต้องเล็งอะไรล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะเราต้องเล็งคนเลือดเยอะหรือคนเลือดน้อยเนี่ย เออว่ะ เราต้องเล็งคนเลือดเยอะคนเลือดน้อยอะ ต้องเล็งคนเลือดน้อยแหละถูกแล้วให้คนเลือดเยอะเหลือคนเดียวเอาไว้ไม่เป็นไร อะไรอย่างนี้ดีกว่าเออเออใช่เล็งคนเลือดเยอะเอาไว้เล็งคนเลือดเยอะเอ้ยเล็งคนเลือดน้อยเอาไว้ว่าทำไมเวลมัน เวลเวลมันโอ้ แต่ว่ามีมีคนมาเล่นเยอะขึ้นก็ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆต้อนรับทุกๆคนจริงๆ
Orb of water. Bozo. Oppugno.
เนี่ยดูดิเวลสิบน่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลย
All right, everyone.
หรือเพราะว่าเป็นพลังของอวดา
Sectum Sempra.
That's it for me. Good luck.
แบบ น่าสงสารเกินก็เลยแบบเอาหน่อย
Totem Locomotor. Standard Book of
อืม
All right, everyone.
Spells.
We're in this together now.
Confringo. Nebulous. Antipodean Overlord.
เนี่ยมันจะเสกขึ้นมา เว้ย
That's not how you play Wizard's Chess.
Orb of water.
อ่ะ
Glacius.
อ่ะ อ่ะ
Sidelong Apparition.
อ่ะ เก็บก่อนหนึ่งอัน โอเค
Accio.
อ้อย มีมอนอีกไหม I want to mon
Stand back!
I want to mon เรียกมอนออกมา
Fantastic Bomb. Wait
เรียก ไม่น่าจะมีมอนแล้วล่ะ
Sorry, I let you down.
ไม่น่าจะมีมอนแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีมอนแล้วล่ะ
Inflator. Augmento. Confringo.
โอเคไม่น่าจะมีมอนแล้วล่ะ
Accio.
Totem Locomotive.
Stack of Monster Book of Monsters.
เอา อะไรคุณคุณพ
Sidelong Apparition.
ี่
Really just another exam.
Glacius.
อ่ะเราก็เล่นตามยถากรรมไป
Norwegian Rib Sidelong Apparition of Dittany. Accio.
อืม
Sectum Sempra.
ชิงชับช่อง
Sectum Sempra!
ชิง
Confringo. Augmento.
ก็คือไม่ไม่ได้
Nebula.
ก๊อปเยอะเกิน
Whopping
Oh, this isn't what the book said.
เดี๋ยวใช้อวดาปิด ใช้อวดาปิด โว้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  ใช้อวดาปิดใช้อวดาปิด
Theototum Locomotum.
ยาใช้อวดาปิด
Expulso. Standard Book of Spells.
ต้องรอรอมานาเยอะๆเลย
Sectum Sempra.
ไป
Tego Totalis.
ไปเฮียอะไรล่ะ อ่ะ
Antipodean Opaleye.
หยาบคายอีกแล้ว
Norwegian Ridgeback.
นิสัยไม่ดีเลยนะ เนี่ยรู้สึกมันชิ่งแล้วปะมันปรับให้มันชิ่งแล้วใช่ปะเออใช่มันปรับให้มันชิ่งแล้วจริงด้วย
Confringo.
มาใครกันจะเป็นคนที่ถูกเลือกให้ต้องผิดหวังก็ผิดหวังคู่ไปเลยแล้วกัน
For all who fight against evil.
อ่ะ no อ้าวไม่ไม่
Confringo.
no
Keep at it. You got this.
มา มาอ่ะ ฮะ อะไรกันครับเนี่ย นี่เรากำลังเล่นอะไรกันอยู่ พยายามจะสะสมอวดาไม่ได้เลย หรือการใส่เฮอร์ไมจะทำให้ลดประสิทธิภาพของอวดาลงกันนะ ที่จริงมันดีมากเลยนะใส่เฮอร์ไมมาแต่นั่นแหละทำให้ การ์ดเล่นยากขึ้นหรอใช่ปะ ลอตตี้หรอ เล่นลอตตี้ไหม น่าสนใจนะเล่นเล่นลอตตี้ไหม วางได้ทันทีเหมือนกัน ได้มานาด้วย เออว่ะลองดูลองดูลอตตี้ คือที่เราเอาเฮอจิ๋วมาเพราะว่า อยากจะมาก๊อปการ์ดเพื่อจะเล่น หรือจริงต้องใส่มอนหนึ่งตัวเพื่อจะวนอวดาได้ง่ายขึ้น ไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่รู้อะไรแล้ว มา เนี่ยเจออ๋อเวลเราเองไปบอกเขาเวลน้อย เวลตัวเอง <laughs> จะไปบอกเขาเวลน้อยอ๋อตัวเองเนี่ยว่ะ ตายละ เดินหน่อยจ้าเดินหน่อยเออเดินหน่อยเดินไปเป็นคู่เลย
Sectum Sempra. Pietotum Locomotum.
โอ้ my god เห็นปะ
Don't even bother. Whitbion. Standard Book of Spells.
Let's paint the town.
แล้วคุณพี่เข้ามาทำไมเหรอคุณพี่อยากไปหมู่เหรอคุณพี่อยากไปหมู่เหรอ
Enhance. Glacier. Monster. Confringo. Oppugno. Inflatus.
โอ้เดี๋ยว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 เราต้องเก็บอวดานี่ เออเหมือนจะลืมไปแล้วว่าต้องเก็บอวดา
Also. Essence of Dittany. Fantastic bomb. Just get this over with.
ลืมไปเลยว่าต้องเก็บอวดา
Nebulous.
อันนี้รอ
Accio. Whizbang.
อ้าว แย่เก็บอวดาจ้า เราอย่าลืมว่าเราเล่นเด็กอะไรอยู่
Sectum Sempra.
เราต้องเล่นตามนั้นด้วย อ่า
Oppugno.
เพื่อน save ดีว่ะเพื่อน
Nebulous.
save ดีว่ะเพื่อน save ดีว่ะ
Cornish.
Totem Locomotive.
Confringo. Whizbang.
เพื่อน save ดีว่ะ
Incendio. Bewitched Snowball. Expulso.
ขอมอนอีกสอง ตัว
You're in good hands. Really, just another exam.
All right, everyone.
สวย
We're in this together now.
วันเดือนป
Totem Locomotive.
ี ครบแล้ว
Glacius, is that all?
อ่า
Thestral.
อ๋อย มาเอาวดาดิบอืมไม่ไม่เอาวดาดิบไม่ได้เอาวดาดิบไม่ได้
Sorry, I let you down.
All right, everyone. We're in this together now.
Inflate. Sectum Sempra.
เอาวดาดิบไม่ได้เอาวดาดิบไม่ ได้
That's not how you play wizard's chess.
Erumpent. Oppugno. Sectum Sempra.
หอ
Nebula.
อยากต้องเล็งคนเนี้ยเล็งคนนี้เลยอืม
Oh, this isn't what the book said.
เล็งคนนี้เลย
Oppugno. Bombastic bomb.
Protego Totalis.
Neb Nebula.
เออนะ อย่าขวางสิ
Inflatus.
แมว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 
Side along apparition.
อ้าว
Inflatus.
ไป ไปคู่กันเลยละกัน
Confringo.
All right, everyone. We're in this together now.
อ้าว เปลี่ยง เดินสิจ้า อ๋อ อวดาแบบใด อวดากี่โมง มันใส่อวดามาเพื่อเป็นเป็นปกคลิปอะ <laughs> มันใส่อวดามาเรียกคนดูอะ โอ้ย ไปต่อ แต่มีคนผู้เล่นผู้เล่นหน้าใหม่เยอะมากเลยอะ เฮ้ยรู้สึกดีใจ รู้สึกดีใจที่ได้เห็นผู้เล่นใหม่ๆ น่าจะใหม่แหละ แกสิบเจ็ดตาต่อเนื่องผู้เล่นใหม่แหละ เอาจริง เออ ผู้เล่นใหม่ <laughs> เห็นปะอุ้ย อุ้ย เวลพอๆกันทั้งทีมเลย ทุกคนเลยเหรอ
Atmosphere charm. Of water. Inflatus.
ทำอะไร
Hello. Is that a colourful entrance?
All right, everyone. We're in this together now.
I hope so. Expulso. Oppugno.
ไม่ต้องเล่น จ้า
That's it for me. Good luck.
Stupefy. Confringo.
ไม่ต้องเล่น อ๋อ มันเปลี่ยนทิศทางด้วยเหรอ นี่เพิ่งรู้
Inflatus. Essence of dissonance.
ไปเลยจ้าใคร
Inflatus. Nebula.
What the fuck was that?
Glacius. Atmosphere charm. Whomping Willow. Staff of Monster Book of Monsters.
ทีมไข่
Sectum Sempra.
ไข่ เท่านั้น
Don't even bother. Wellesley. Also, Augmente. Atmosphere charm. Is that all? Don't even bother.
โอเค เรามีการ์ดกอล์ฟอยู่ใช่ไหม เรามีการ์ดกอล์ฟอยู่ โอเค เรามีการ์ดกอล์ฟอยู่ อย่าเพิ่งใช้การ์ดกอล์ฟ อย่าใช้การ์ดกอล์ฟ
Nebula.
นี่ไงกูว่าละ ไม่น่าเลย
Bewitched Snowball.
เฮ้ย เราว่าไม่ลุง หมายถึงว่าเก็บมอนอะไม่ลุง
Erumpent. Norwegian Ridgeback. Inflatus.
Really, just another exam.
Glacius. Bewitched Snowball. Thunderbird. Occamy.
เยี่ยม
Keep going.
สวยเว้ย
Nebula.
You've got this.
Oppugno.
Oh, this isn't what the book said.
แอบจ้ะ
Nebula. Headless Hunt. Expelliarmus. Confringo.
เดินไปด้วยกันก็ชิงชับช่อง
Inflate. Atmosphere charge.
เหลืออีกอันนึงใช่ไหมเหลืออีกอันนึงชิมิโอ
Confringo. Atmosphere charge. Side along apparition.
All right, everyone. We're in this together now.
อ่า ขอบคุณครับที่จะได้เดินมา มอนขอมอนหนึ่งตัวจ้าขอมอนหนึ่งตัวจ้าขอมอนหนึ่งตัวจ้า
Sectum Sempra.
ขอมอนหนึ่งตัว
Snowball.
I'm always fancy myself. All right, everyone.
นั่น แหละจ้าขอบคุณจ้า
We're in this together. I play wizards chess.
ขอบคุณจ้า
Patch you up.
ขอบคุณจ้า
Going. You've got this.
ใครนะไม่ต้องฟักจ้าไม่มีหน้าที่เนาะใครอ่ะ
Also, Fantastic
อย่าเลยอย่าบอกให้อะไรเลือกใครเลย
Super. Inflated.
ใครอย่าฟักเลย
Bewitched Snowball.
ไม่รู้เลยว่าจะเลือกใคร
Nebula.
ใครอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนส่ง skill ไป
Whizbang. Expelliarmus.
อีกฝั่งกำลังอึ้งกับการโดนใบอยู่ และเราก็ใช้อาบานานะตอนนั้นเพื่อทำการปิดฉาก <laughs> ไม่ใช่แค่ประดับเท่านั้น ขอแค่มีมอน <laughs> จริงๆมันไม่ต้องมีมอนก็ได้ มันเก็บ stack แล้วลอยแล้วก็ยิงอวดาฆ่าก็ได้ เออ ไม่ต้องเป็นแบบต้องสั่งตายอะไรขนาดนั้น ไป หรือไม่ก็ที่จริงอ่ะ อาจจะเพราะว่า Duo อ่ะ เขาเล่นกันไว เขาเล่นกัน เขาปั่น Duo กันมากกว่าปั่นโซโล่ ก็เลยทำให้มีคนใหม่ๆอ่ะอยู่ข้างล่างมากกว่า แล้วคนที่เล่นนานๆแล้วอ่ะจะอยู่ข้างบน เพราะว่าเขาจะชอบปั่น Duo กันเยอะ ไม่ค่อยปั่นโซโล่เท่าไหร่ เพราะงั้นโซโล่ก็จะเจอปีศาจ Duo ก็จะเจอหน้าใหม่เยอะ ถ้าเราปั่นช้า
Manticore move.
ใช่ปะแก
Nebula. Hello.
Now you're in trouble.
Did you need any help? Is on the way.
ไปเลยแก
Nimbus two thousand.
เอาเลยแล้วกัน
Monster Book
I'll get you for this.
อืมไม่ไม่ ต้องเก็บสอง stack เอาแบบนี้เลย
Now you're in
เดินผ่านดิ เดินผ่าน ตีกู
Fantastic
ตีกู
Super. Nib.
แอบ โอเค ได้สักหนึ่งรอบ ได้หนึ่งรอบ
Expulso.
โอเค คนนี้ตายก่อน มีโล่เหรอ
Confringo.
มีโล่ก็ตายไปเลยแล้วกัน ฮะ อะไร
Oppugno.
ไหนบอกว่ามันแรงกับตัวมีโล่ ก็เก็บแบบนี้ไปเลยเออไม่ต้องให้ลดมานาไม่ต้องให้คุ้ม
Cornish Pixie.
นะมีมอนก็รีบเก็บ อืม เนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้สักชีวิตหนึ่งก็ได้เชื่อไหมล่ะ เนี่ยเดี๋ยวอวดาเนี่ยเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้สักชีวิตหนึ่ง
Really just another exam.
อ่าเอาไม่ได้โอเคไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้สิเออ
Expulso. Nebula. Stock of monster book of monsters. Oppugno.
All right, everyone.
โอเค
We're in this together now.
โอเค รอรอรอสามรอสามอ่ะ
Fantastic Beasts Suitcase. All right, everyone.
รอสาม
This isn't what the book said.
We're in this together now.
อ่ะ อะไรวะ เพื่อนเพื่อนเลยเพื่อนเลยซอยเพื่อนเลย ซอย
That's not how you play Wizard's Chess. That's it for me.
มา
Good luck.
ได้เวลาฆ่าหนึ่งคนละ
Inflated.
ตายไปซะหนึ่ง นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะทำ แล้วก็เอาคนนี้คนเดียวเลยไม่เอาใครแล้ว อะไรอย่างนี้ เอ อ
All right, everyone. I'm always fancying myself the nose. All right, everyone. We're in this together now.
อะไรอย่างนี้นะ
Standard book of spells.
Incendio.
That's not how you play Wizard's Chess.
Sectum Sempra.
Sorry, mate. I'm done for.
Nebula. Stock of monster book of monsters.
โพ
Expulso.
โอเครอหกจะได้ฆ่าเขาอีกรอบ
You look like you could use some help.
หรือถ้าเพื่อนฆ่าแต่เพื่อนฆ่าเราแต่เพื่อนฆ่าไม่ได้ไงเราต้องฆ่า โอ้เชิต
Confringo. Madagascar.
เอานี้ไป
Nimbus two thousand.
Not my finest hour.
เอ่อทำไงดีอ่ะ มันมันช่องแคบมากเลยอ่ะ
Augmento.
มันยิงไม่ได้อ่ะ
Erumpent.
Leave it to me.
ติดหมดเลยอ่ะติดหมดเลยติดหมดเลยใช้ไม่ได้
Sectum Sempra.
Sorry, my fault.
ใช้ไม่ได้เลย ใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้เลย
Expulso. Confringo. Sorry, I let you down.
เราต้องตายเราต้องตาย
That's it for me. Don't give up.
เราต้องตายเราต้องตาย
Fantastic.
เอาเยี่ยแล้วเพื่อนโดน แตกตายแล้ว
Fantastic bomb.
จบแล้ว
Nimbus two thousand. Sorry, my fault.
มัวแต่เล็งไอ้มัวแต่อยากใช้อวดานี่แหละนี่แหละเป็นแบบนี้เลยเนี่ยใช้แต่อวดาคืออยากจะคือเป็นแบบนี้เลย เนี่ยนี่คือสภาพของคนที่หมกมุ่นกับอวดา โดยที่ไม่มองเลยว่า มอนกำลังจะฆ่าตาย จริงๆนะเมื่อกี้เราไม่ได้ดูมอนเลยเว้ยเราอยากให้เพื่อนเคลียร์แต่ก็ลืมคิดว่าเพื่อนเล่นนิ้วสคามันเดอร์ เพื่อนเอาอะไรไปเคลียร์ นะอย่าจดจ่อมากเกินไปเพราะคุณจะกลับไปยังจุดเริ่มต้น เริ่มใหม่นั่นเอง นะแพ้ <laughs> เราต้องเจอกับคนที่เล่นเวทอะ แบบต้อง burn เลือดเขาได้อะอะไรอย่างเงี้ย อู้ มา มาดูกันสิว่าภารกิจอวดาว
Expelliarmus.
โอเค เจอเวทสมใจละ
Nebula. Would be on help is on the way. Also.
Leave it to me.
Stupefy. Fireball Oppugno. Tego Diabolica.
มันเดินไวซะด้วยไงประเด็นอะ
Oh,
Neb.
that didn't go as planned.
อยู่ตรงนี้
Nimbus two thousand.
ไม่โดน เราว่าเรายิงอวดาใส่เขาดีกว่าเพราะว่ามันกว่า มันกว่าเยอะเลย
Also. Nebula.
เออ มันมันกว่าเยอะเลยอะยิงอวดาใส่อะมันกว่าเยอะเลย
Fire. Sectum Sempra.
How one properly holds a wand here.
Nova.
อู้
Ashwinder Crystal Ball. Expulso.
damage เท่าไหร่อะเมื่อกี้อะ
Oppugno. Oppugno. Golden Snitch. Nimbus two thousand. I hope I was at least a little helpful.
อู้
Confringo. Inflatus. Incendio.
Casting cards sealed.
Bewitched Snowball.
อู้มา
Inflatus.
ทดสอบ damage บ้าง
All right, everyone.
อยากทดสอบ damage
We're in this together now.
Tego Diabolica.
บ้าง
Fantastic Beasts.
I'm too old for this.
เพื่อนเ ก็บสอง
Brilliant. Just another exam.
Stupefy.
มาเก็บสองกันเถอะเพื่อนหนึ่ง
Oppugno. Thestral.
อะไร
Must have me.
แล้วทำไมมัน warp ไปตรงนั้นนะ ทำไมมันทำไมมัน warp ไปตรงนั้นนะ
Sectum Sempra.
โอเค
Incarcerate. Orb of Water.
เราเก็บมานะ
Casting cards sealed.
โอเคมา
All right, everyone. All right, everyone.
Expulso.
We're in this together now.
Expulso. Inflatus.
Oh, this isn't what the book said.
Expelliarmus.
That's not how you play
ซิกแซกเหรอจ๊ะ
chess.
ซิกแซก
Antipodian Opaleye. Ashwinder. Augmentego Totalis.
Nebula. Sorry, mate. I'm done for.
Oppugno. Nebula.
ฮิวฮิวเขาเรียกว่าฮิว เขาเรียกว่าฮิวเออฮิวฮิว
Nimbus two thousand.
For all who fight against evil.
Sectum Sempra.
อ่ะก็ตายไปเลยแล้วกันเออไม่ต้องเล่นอะไรมาก
Expelliarmus.
อู้หูมันแรงอ่ะแรงเวอร์เลยอ่ะ
All right, everyone.
แรงเวอร์เลยอ่ะ
We're in this together now.
Oppugno. Bewitched Snowball. Tego Diabolica. Inflatus. Also.
เพื่อนดีไปไหนเพื่อนดีไปนี่ เพื่อน damage แรงมาก <laughs> เพื่อน damage แรงมาก โอ้โหเพื่อน damage แรงมาก โอ้โหอะไรขนาดนั้นเนาะ Damage แบบ อะไรวะน่ะ ยี่สิบอ่า อ่ายี่สิบ เออ คืนไส้เลยทีเดียวยี่สิบเออ มา อีกสเกมนี่อวดาเหรอ มันเรียกอวดาได้เหรอเนี่ย ก็เล่นอวดา ก็ฟาดใส่ตาอยู่เด้อถึงจะแบบมัน มันไม่สามารถเขาเรียกว่ามันจะไม่เท่เหมือนกับโซโล่เลยเว้ย เพราะ Duo มันคือการเล่นเป็นคู่ จะแบบมีภาพที่แบบว่าลอยคนหนึ่งยิงแล้วก็ลอยคนหนึ่งแล้วก็ยิงปิดสองเงี้ย ตื่น ตื่นมาเจอกับความจริงว่าเจอคนห้าสิบสองตาต่อเนื่องเนี่ยตื่นขึ้นมาเจอความจริงอันนี้ก่อน ตานี้มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันเราเจอคนที่ win streak เยอะๆเราอยากจะชนะเพราะงั้น ตานี้ต้องชนะ ไม่จำเป็นต้องเล่นอวดากูต้อง สิบสองอ๋อ สองพันเจ็ด
Sectum Sempra.
เออ วะวะแดะ
With the on help is on the way.
Accio. Inflatus.
อย่า
Inflated. Fiend fire.
Just another exam.
Expulso. Fire.
Protego Totalis.
อ๋อ
Sectum Sempra.
Antipodean Opalite.
Confringo. Nepisci. Oppugno.
Kelpie.
ตาย What the fuck
Glacius. Sectum Sempra. Glacius. Aguamenti.
Oh, this isn't what the book said.
ตายแล้ว
Sorry, my fault.
Snowballs.
ตายแล้ว มึงเพื่อนตายแล้ว
Incendio. Nebula.
เพื่อนตายแล้ว
Whizbang.
แล้วทำไมเพื่อนไปเล็งตัวนั้นนะเพื่อนเล็งตัวนี้สิเพื่อนเล็งตัวนี้สิเล็งคนนี้เลยเพื่อน
Thestral.
เออถูกถูกทำถูก
Locomotion.
Magical move.
อวดาไม่ได้อวดาไม่ได้
Confringo.
บอกเลยว่าตานี้ไม่ใช่ตาอวดา
I've got just...
Fire.
บอกเลยว่ารอบนี้ไม่ใช่รอบของอว ดา
Brilliant, just another exam.
Confringo.
Confringo.
All right, everyone. We're in this together now.
บอกเลยว่ารอบนี้ไม่ใช่รอบของอวดา
Sectum Sempra.
Protego Diabolica.
I think I see a nest of night.
ตายบอกเลยอว ดาน่ะ
I play wizard chess.
Expulso.
Antipodean Opalite.
Protego. Nebula.
Thestral.
Papiski. Oppugno.
Sorry, my fault. All right, everyone. We're in this together now.
Oppugno.
Protego Total.
That's it for me. Good luck.
Incendio.
เวรละอันนี้เวรจริงๆละ
Oh, this isn't what the book said.
ฆ่าไม่ได้ด้วย ฆ่าไงเดี๋ยว
Glacius.
Fantastic Beasts Suitcase.
What ฆ่าไม่ได้
Inflatus.
ได้ละ
The Witch Snowball.
Fiendfire.
Shintis.
Sorry, my fault.
Confringo.
โหมันมันเล่นไม่ได้อ่ะ
But we work together.
เล่นไม่ได้จริงๆนะ
All right, everyone. We're in this together now.
Sure.
Also.
เด็กเราไม่ได้ทำมาเพื่อจะเจอ กับ
That's not how you play wizard's chess.
Sectum Sempra.
แนวนี้อ่ะเวรละ
Totem Locomotor.
เนี่ย
Sectum Sempra. Oppugno.
อ่าทำไมดีอ่ะ
Protego.
Inflatus.
Inflatus. Incendio.
ไป พอ อ้อย จะชนะแต่แพ้อนาถเวอร์ไม่ได้ช่วยทีมเลย มันเวลน้อยไปอ่ะมันเคลียร์มอนไม่ได้หรอก มันเคลียร์มอนไม่ได้ เคลียร์ตัวตัวเดียวไม่ได้อ๋อเราก็อ้า ก็จบกันไปกับ โซโล่เปิดตัวมาแบบอวดานเลย เปิดตัวธรรมดาธรรมดาไงอวดาธรรมดาเออตามนั้น เอาจริงเหมือนอวดาก็ไม่ใช่อวดาเหมือนมาเล่นเฮอเหมือนมาเล่นเฮอร์ไมโอนี่ปกติที่ใส่อวดามาแค่นั้น เอาล่ะ มาดูกันสิว่าคลิปต่อๆไปของ Duo จะ ดูมีภาพกว่านี้ เตาไฟ เตาไฟไหม <laughs> ตั้งเตา เฮ้ย เฮ้ยแก จะดีเหรอ ตั้งเตาไม่ได้อัพนะ ไม่รู้รอดูกันว่าเป็นอะไรกับซีรีส์ Duo ส่วนวันนี้ก็ see you later แล้ว เจอกัน ขอโทษทุกคนล่วงหน้าด้วยนะจ๊ะ